ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามช่องลุงหนุ่ยอะคูสติก้านะครับ วันนี้ลุงหนุ่ยนำเพลงของอาจารย์จรัลมโนเพ็ชรมาฝากกันนะครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี บางท่านให้เล่นเพลงจรัลเยอะๆนะฮะ จริงๆลุงหนุ่ยก็เล่นไว้เยอะแล้วนะครับ ยี่สิบ เพลง มีแต่เพลง ดังๆทั้งนั้น <laughs> มีทั้งยากและง่ายนะครับ แต่วันนี้เอาเพลงผักกาดจอมาฝากกันนะฮะ เพลงผักกาดจอนะครับเพื่อนๆ อ่า วิธีการเกานะ เกาอย่างนี้ ครับ อันนี้เป็นภาพคร่าวๆนะฮะ เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดให้ฟังนะครับ จำการเกาก่อนนะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเกาแบบนี้นะครับ คอร์ด intro ที่ใช้นะครับเพื่อนๆ มันจะมีคอร์ด C คอร์ด B คอร์ด A มีสอง step นะ แยกสอง step นะครับ step ที่หนึ่งเพื่อนๆจำแบบนี้ก่อน ให้ใช้ C ที่ช่องสามนะ C ที่ช่องสามนะ นี่ หนึ่ง สอง สาม คอร์ด C จับแบบนี้ คอร์ด B แบบนี้ แบบนี้ คอร์ด A แบบนี้นะครับ เลื่อนออกไป แต่การจับคอร์ด C เนี่ย ให้เพื่อนๆเปิดนิ้วชี้ขึ้น เปิดนิ้วก้อยขึ้น ให้เหลือแค่สองนิ้ว <coughs> คือนิ้วกลางกับนิ้วนางนะครับ เสียงที่ได้ยินจะต้องเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ คือการ intro step ที่หนึ่ง ให้เพื่อนๆจำสามคอร์ดไปนะ คอร์ด C คอร์ด B คอร์ด A เปิดนิ้วชี้ขึ้นไป นิ้วก้อยเปิดขึ้นไปให้เหลือแค่สองนิ้วนะ มันก็จะอยู่ใน fret ที่ห้านะครับ fret ที่ห้า เกายังไงเกาเบส สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สอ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 ง นะครับ เกาแบบนี้นะครับ อ่าทีนี้จาก step หนึ่งมีสามคอร์ด step สองเพื่อนๆดีดสายที่สี่เปล่าๆนะครับคือเสียง D นะครับ D อ่าสายสี่เปล่าๆแล้วก็มาสายห้าช่องที่สี่ สาม สองสายเปิด แล้วมาสายหกช่องสาม สองหนึ่งนะครับทวนนะครับ แล้วก็เข้าร้องเลยนะครับอืม แต่ขณะที่เพื่อนๆไล่เสียงเบสเมโลดี้ที่เป็นเบสนะให้เพื่อนๆเกาเลี้ยงด้วยนะครับเกาเลี้ยงด้วยนะ อืมเอาใหม่นะครับ <coughs> เอาใหม่ตั้งคอร์ด C เปิดนิ้วชี้เปิดนิ้วก้อยเหลือสองนิ้ว บ้านน้องเป็นตูบติดดินส่วนบ้านยุพินเป็นบังกะโล ไอเดินเซซัสเซโซ น้องใส่เตียวในวาโก้แต่ไอใส่เตียวโรตาแมวลอดบวง บ้านน้องกินแกงฮังเลส่วนบ้านไอเพหากเลือดประกาศจอ น้องนั่งรถสีจอร์ดฟอนเป็นฟอร์ดฟอลคอนแต่ไอต้องจอดขี่มอเตอร์คาร์ โอ้ยกลัวแล้วตายแล้วกลัวแล้วเจ้าข้ากลัวนักกลัวหนากลัวจอผักกาดเจ้าตื่นขึ้นมาสีมอยไปกาดซื้อผักกาดมาจอใส่ส้มบะขามที่ฟักงองอ ขาบเดียวขาบเดียวบ่ปอแป๊กจอจนไข่ตองปอง ขึ้นเฮือนขึ้นเฮือนมาตองแต่งหอหม้อแกงโอ้ผักกาดจอ ไอเดิน สะเนื้อสามซามะเขือกับผักกาดจอ ไอไปแอวสาวบ้านใต้สาวสมัครแคบไข่กับผักกาดจอ น้องสาวนาขาวอลองช่องสมัครน้ำพริกอ่อง กาดจอ คือไปเป็นดีไข่หุยกินยาบูตุยผักกาดจอหนึ่งจอสองจอสามจอสี่จอห้าจอ หกจอเจ็ดจอพอก่อนนอ ผักกาดจอ ครับเพื่อนๆ ลักษณะการเล่นเพลงผักกาดจอมก็เป็นประมาณนี้นะครับ ลุงหนุ่ยก็เล่นไม่คล่องหรอกครับ เพิ่งแกะ เล่นเมื่อ เล่นเมื่อวานหรือเมื่อคืนนี้เองนะครับ ก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ <coughs> มันจะเป็นเพลงที่เกาเร็วเพื่อนๆอาจจะมีปัญหานะครับ เกาอย่างนี้นะครับ เวลาเล่นในเพลงมาแล้วครับ บ้านอายเป็นตูบติดดิน สู่บ้านจุพินเป็นบังกะโล อายเดินเซซาเซโซ น้องใส่เตียวในวาโก้ แต่ไอ้ใส่เกียวโหลตาแมวรอดบวง บ้านน้องเป็นแกงฮังเล ส่วนบ้านไอเพกินผักกาดจอ น้องนั่งรถสีจอดฟอน เป็นฟอร์ดฟอลคอน แต่ไอ้ต้องจอดขี่มอเตอร์คาร์ โอ้ยกลัวแล้วตายแล้วกลัวแล้วเจ้าค่ะกลัวนักกลัวหนากลัวจอผักกาด เจ้าตื่นขึ้นมาสีม้อยไปกาดซื้อผักกาดมาจอ ใส่ส้มบะขามมีฟักงองอ คาบเดียวคาบเดียวบ่ปอกินผักกาดจอจนตะไคร้ตองปอง ขึ้นเฮือนขึ้นเฮือนมาตองแต่งเปิดพอหม้อแกงโอ๊ะผักกาดจอ อายไปแอวสาวบ้านเหนือสาวสมัครมะเขือกับผักกาดจอ อายไปแอวสาวบ้านใต้สาวสมัครแคบไข่ผักกาดจอ น้องสาวนาขาวอลองช่องสมัครน้ำพริก กับผักกาดจอ กึดไปเป็นดีไข่หุยกินยาบูตุยผักกาดจอหนึ่งจอสองจอสามจอสี่จอห้าจอ หกจอเจ็ดจอปอก่อนนอผักกาดจอ มันเพื่อนๆ พอมันเล่นได้ที่แล้วนะ มัน มันก็จะไหลของมันได้ค่อนข้างจะดีนะครับ แต่ถ้ามันเล่นไม่คล่องปุ๊บเนี่ย มันก็ฟังไม่ค่อยจะเป็นเพลงนะ อืม <coughs> เพลงที่มันเกาเนี่ยเพื่อนๆมันส่วนใหญ่มันจะยากนะครับ มันจะยาก เพราะเพื่อนๆไม่รู้ว่า pattern ในการเกามันเป็นยังไง เวลาเกา intro มันเป็นยังไง มันสายไหนเป็นสายไหน พอเกาท่อนร้องเกาแบบไหนอีกอย่างเงี้ย อย่างลุงหนุ่ยเนี่ยนะ มัน มันมาของมันอัตโนมัติเลยนะครับ สิ่งที่ลุงหนุ่ยเกาไป ลุงหนุ่ยก็ไม่รู้ว่าเกาอะไรไปนะครับ อืม <laughs> ถ้าจะถามเนี่ย ลุงหนุ่ยก็ต้องมานั่งมองอีก ค่อยๆ ค่อยๆ จับว่ามันเป็นเส้นไหน เส้นไหน เดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปนะครับ ว่าเกาเส้นไหนนะ ขณะร้องนะ อืม ตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้นะฮะ ว่าเกาในท่อนร้องเส้นไหนบ้างบอกไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆ <coughs> แต่เกา intro นะบอกได้เลยนะคะ เบสหนึ่งสามสองนะ จะถามว่าเกานานแค่ไหนอีกแต่ละ คือเกาหนึ่งห้องนะครับ ก็คือสี่ สี่ครั้งนะครับ สี่ครั้ง อืม หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ยากนะครับ ยากครับผม เวลาเกานะเพื่อนๆนะ มันร้องเร็วด้วย ผมก็ร้องไม่ค่อยถูก ร้องผิดๆถูกๆนะครับ อืม เพลงอาจารย์จรัญเนี่ย มันเป็นเพลงทางเหนือนะฮะ ข้อจำกัดมันก็เรื่อง อ่า อัตลักษณ์ทางด้านภาษานะครับเพื่อนๆ อืม มันต้อง มีใจให้มันนะครับ มีใจให้มันก่อน ร้องเพลงให้เป็น ร้องให้คล่อง รู้จังหวะจะโคนการเข้าออกในการร้องนะครับ จำท่วงทำนองของดนตรีให้ขึ้นใจ แล้วถึงมันเล่นนะฮะ ไม่งั้นจะเละเทะไปหมดฟังไม่ได้ <laughs> เพลงมาเมียอย่างเงี้ยครับ ยากๆทั้งนั้นนะครับ ลุงหนุ่ยก็มีคลิปอยู่นะคะ เพลงลืมอ้ายแล้วกา เพลงคนสึ่งตึง เพลงเยอะแยะครับ ของอาจารย์จรัลมีแต่เพลง เพราะๆนะฮะ แต่มันเล่นยากนะ เพื่อนๆเล่นยากนะครับ ลูกเล่นของอาจารย์จรัลเยอะนะครับ <laughs> ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่จะผ่านไปง่ายๆนะฮะ เพลงอาจารย์จรัลเนี่ย แต่เพลงง่ายก็มีเยอะเหมือนกันนะฮะ อย่างเพลง สาวมอเตอร์ไซค์ สาวเชียงใหม่อะไรเงี้ยครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับ เพื่อนๆลองฝึกเล่นกันดูนะครับ สวัสดีครับ